เอา ส่งตัวด่วนอีกแล้ว นะ ไม่รอด นะครับ สุดท้ายก็ หาช่างมาทำก็ยาก ก็ต้อง ส่งเข้าเมืองครับ เพราะว่าถ้ารอช่างวินก็หลายวัน นะครับ รอไม่ไหว เอ้ย พระเอกเสียหนุ่มเรียบร้อย ว่าสิมาเป็นพระเอกกลายเป็นผู้ร้ายอีกแล้ว ผู้ร้ายในสายตาเธอ
จุดแต่ง
เห็นไหม
จะไปกิ๊กแต่ง
ทีมงาน บรรลัยยนต์ โอ้แน่นอนแต่ว่า เบิ้งขนาด ชุด ลงหางเนี่ย เบิ้งปุ่มกดลงหางครับพี่น้อง นี่ เป็นยังไง
ของแท้
ของแท้ว่านี่ จับจุ่มกันเอา เสียวลงเทละสองก็ได้จุ่มใส่กัน ฮ้อน
ดูด
ดูด แต่ละ มันอันนี้ซื้อมันหลุม เอ้ย380พลังแบก เอามาดูครับ ควันแตกดากปูดปูดแล้วพี่น้อง เวลามันเย็นมันขึ้นได้อยู่ ต้องย่างมาเลย คันมันฮ้อนมันเฮ็ดงานบ่ได้ เอาทั้งพุ่นก็ออกแล้ว ขี่เหี้ยขี่หาดขี่ห้อยไปน้ำทางเราก็นะ เงื้อเงื้อเงื้องักมันเป็นเงื้อเงื้องัก มาด มันทำงานพร้อมกันบ่ได้ คล้ายๆกับเวลาเขาสิสวิงกับบิดโตนี่มันต้องหยุดก่อน โอ้ย รอบสองครับพี่น้อง บ่ติง ปั๊มบ่มีกำลัง อาการปั๊มไม่มีแรง มันเป็นงึกงึกงักงักหอดบ่เนาะ คน รถมันขับยากหลายคนก็สิโซ่ย้อนรถนี่เลย ฮะ หมดทุกขั้นนะ
จอเพื่อกันแล้วบัด
ฮะ
แล้วเราจอไปนี่ กูไปทะเลนอกจอทางกันเลย
สิเมื่อ เสี่ยวรถยังเมื่อ โอ้ <laughs> ตนลงรถละโซเฟอร์ ขึ้นบ่ได้เด้อคนว่า หมดแห้งไปซื่อๆนี่รถ แม่นย่านเป็นซีรีน้อยมันข้าง
หามันเย็นกว่านี่มันเด่นเด่นลมมันรู้ไร
เออ ต้องให้มันเย็นเย็นแล้วแล่นขึ้นเลย มานี่ไปฮอดคือเครื่องมันเย็นๆนี่แล่นลงเลยนะบ่ต้องชะลอหยังนะหาหม่องดีๆก็ลงเลย อาการพอแต่ปั๊มฮ้อนมาทำงานบ่ได้ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นดิ้นออกบ่ได้ดอกเครื่องน้อยๆ ตายแล้วจานบี้ อ้น นะครับเอาเดินขึ้นเลยครับ ถ้ามันเย็นมันเดินได้ สร้างแอร์ก็ยังบ่ได้มาใส่แอร์ให้อยู่รถใหญ่นี้แล้ววันนี้ เอาอยู่ดากตะของขึ้นครับพี่น้อง
บาทบาทบาทมาบาทพอ
เออมันบาดมาบาดบ่อะไรคือจังอันซีรีน้อยมันบ่สั่งเนาะ นั่น มันก็สิค่าเกเรอยู่ท่านี่ซะบ่ยัน
ไม่ใช่กัน
เขย่าเอา อย่าเพิ่งบาดดันมันปั๊มมันสิฮ้อนก่อน
ก็ต้องรับเครื่องสติด จังดันเนาะ
แม่น ต้องคอยอยู่ดากมันขึ้นเอา
เดี๋ยวไปว่าเขาวิ่ง เดี๋ยวไปว่าเขาวิ่ง
กินข้าวลิงดิ
ไปว่าเขาวิ่ง
มันปั๊มมันบ่ปั๊มมันเหมือดกำลังไปซื่อนี่ หมดแล้ว ยกร้อยเจ้าของเลยย่างเลย แม่น กดอีกกดอีก กดลงอีก เออไป มันยังว่าขัดโซ่ ไปว่าดิไป ไปไป เอาแขนขึ้นนะแขนขึ้น แขนขึ้นเออ <laughs> โอ้ เอาดับเครื่องก่อนบ่นี่ โอ้ย สะพอขึ้นกับลงนี่ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง หมดอีกแล้วหมดแห้งแล้ว อีเฒ่าเมื่อยคัก เพราะว่าถ้าอีเฒ่าเมื่อยโซเฟอร์ก็เมื่อย เอา ไป
ง่ายง่ายกว่าอยู่
คนใหญ่เมื่อยกว่าดิสองรอบสามรอบแล้วเนาะ รอบที่สามบ่นี่ โอ้
มักเป็นเรื่องกันเหรอบ่มักยางบ่ยาง
บ่ต้องลงดอกอยู่ทั้งหันละ
ไปหันนวด
เออ <laughs> โอ้ จอดกินเขาได้แม็กวันนี้เพิ่นว่ากินเขาเพิ่นว่า เออคือสิกินไว้เดี๋ยวเพิ่นหัวก็11 โมง
ใช่
เอามาลองเบิ่งอีกเทื่อ สิไปได้บ่บัดนี้ เอาไหม
เอาแบบเมื่อกี้ว่าเลย ตักสองตักแล้วเขาก็ดับเครื่อง
เอาลองเบิ่งบัดนี้ เป็นน้ำปั๊มมันล่ะ กำลังปั๊มบ่มีเลยตอนนี้
ตรงเลยตรงเลย
ไปไปตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลย
มาสมอยู่
ตรงไปเลยยกแขนได้เลย
ที่ไหนตัวมันสิเบิดแห้งก็มันอยู่นี่ได้เฉย
แมนแมน นั่น หมดแล้ว
ยังสองอันพร้อมกัน
กอดแขนเขารถ กอดแขนเขาไว้ก่อนรถนั่น เดี๋ยวมันสิหมดแห้งก่อน
เอาจากเรื่องซอยนะ
โอ้ย เมื่อยน้ำ สัวสิขึ้นได้ครับ สัวสิงอแขนได้พี่น้องเอ้ย เอาขึ้นรถได้เรียบร้อยครับผม หลังจากทุลักทุเลสัวเสียวขึ้นได้ <laughs>
เรื่องว่าล่ะน้ำหนักไอ้ บ่อันนี้เด้
ว่าเขาเคือ เอาเจอกันไหมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ หมดสภาพข้าแล้วเอาฝาลงแน่หุ่นหลังคาหุ่น